โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ ฟันโคตรดำอ่ะโอ้ กลับมาเก็บ งานอยู่ที่เดิมครับ โอ้โคตรโหดอะทาง โอ้โอ้ สวัสดีครับคลิปนี้ก็ มาอยู่ที่บ่อเดิมครับ มาเก็บงานกันหน่อย หลังจากที่ย้ายไปที่งานลอก วิ่งค่อนข้างยากครับเลยกลับมาเก็บอยู่ที่เดิม รอบที่แล้วก็มาถ่ายก็ ยังไม่ค่อยลึกนะ มารอบนี้ลึกเลย ลงลึกกว่าเดิมเลยครับ โอ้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  โอ้ลงดิ่งนู่นเลย โอ้อย่างชันเลยครับ <laughs> ปาด เอามารอดูตรงทางขึ้นนี่แหละ เอา ขี่ร็อกมาแล้ว ลมหนาวมาอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้คุณ ลมค่อนข้างจะแรงครับวันนี้ เต็มแล้วครับ คันนี้ไม่ ไม่ได้เห็นนานเลยครับนี่ สงสัยเพิ่งมาครับ โอ้หน้าแทบยกอะ อ๋อเต็มแล้วครับ อ้าว เป็นไรอ่ะ ติดดินวะ <laughs> มาดูรถรอเสียแชมป์ครับ โอ้ลงล่างเลย บ่อประมาณสองงานครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่บ่อ อ๋อไปชมอีกคันครับ โอ้คอแห้งครับไม่ค่อยสบายอีกแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงคนก็เปลี่ยนโอ้ เครซี่บัส คันนี้ก็น่าจะเพิ่งมาครับ โอ้ ตอนเปิด ตอนเปิดบ่อแรกๆไม่เห็นเลยคันนี้นี่ น่าจะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย อ๋อแล้วเสียแอด โอ้ อุ่นจัดโอ้ ลมก็ลมครับวันนี้ จ้อยโอ้ เล่นที่เพลอนะ เซรินนี่ โอ้ เอามาดูเดก้าครับ โลสโล โอ้ โอ้ ควันออกดีแท้กันนี่ดิ โอ้ เหมือนไม่ได้เหยียบคันเร่งอ่ะ <laughs> แอมแล้วเซริน โอ้ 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 ฟันโคตรดำอ่ะโอ้ แม่ ยอดจริงๆเสียรินครับ เอาเสียโอเล่ คันนี้มีแผนจะใส่ราวไฟแล้วนี่ อีกไม่นานเดี๋ยว ได้ชมแน่นอนครับราวไฟ โอ้วันนี้รถมาเยอะแท้ สิบคันเลยมั้งนี่น่าจะได้อยู่สิบคันวันนี้ จอดรอกันเลยครับ <laughs>